วันนี้เราจะพาไปชมยุทธศิลป์ถิ่นล้านนา
ซอฟต์พาวเวอร์
หรือนาฏมวยไทย โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ เป็นการนำศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาประยุกต์ใช้ประกอบเข้าจังหวะกับเพลงด้วยความแข็งแรง พร้อมเพรียงและสร้างสรรค์ค่ะ แต่ต้องมีท่ามาตรฐานมวยไทย คือหมัดเท้าเข่าศอก ประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกาย มวยโบราณเป็นศาสตร์แห่งการโจมตีที่ใช้ทักษะทั้ง แปด คือ สอง มือ สอง เท้า สอง ศอก และ สอง เข่าหูยหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ
มันมากค่ะ
นวอาวุธ ซึ่งบางตำรามีการใช้ศีรษะและบั้นท้ายประกอบการโจมตีไปด้วย จะเรียกว่าทศอาวุธ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นแต่ละสายตามท้องถิ่น เช่น มวยท่าเสา มวยโคราช มวยไชยา มวยลพบุรี และมวยพระนคร น้องๆ โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ทำถึงมากเลย อีกทั้งยังมีรางวัลการันตีหลายรางวัลเลย โดยมีอาจารย์วันระวีสื่อกระแสผู้ควบคุมทีมนาฏมวยไทย
ว้าว
เปิดโรงเรียนให้ดู เทพบดินทร์มวยไทยคลับ Sport Center เพื่อเป็นที่ให้เด็กๆได้ฝึกซ้อม ออกกำลังกาย แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีการเผยแพร่นาฏมวยไทยที่ประเทศศรีลังกาจ้า ขอบอก